สวัสดีเจ้าทุกคนมา <coughs> วันนี้ เห็นก่อน น้ำพริกกะปิเจ้าน้ำพริกกะปิเจ ต้มจับฉ่ายเจใส่วุ้นเส้น คล้ายๆต้มจืดเนี่ยเจ้าแล้วก็ ผักละถอดใส่ไข่นี่ห้องมังสวิรัติกินด้วยกันได้เจ้า วันนี้มีตึ้งข้าวเจ้าข้าวนึ่งเลยเนอะเพื่อนๆวันนี้ ลูกค้านัดชมบ้านได้นะเจ้าเพราะว่าวันนี้นั่งทำ นั่งลง อัปเดตบ้านที่เรามี ในเพจนะเจ้าก็ช่วงเย็นๆนัดได้นะเจ้าอันนี้มีตึ้งข้าวเจ้าข้าวนึ่งอ่ะ สงสัยเราจะต้องกินข้าวเจ้าเพราะว่า เราเคี้ยวบ่ค่อย ดีเคี้ยวแบบว่ามัน เคี้ยวบ่ละเอียดนะเจ้าเดี๋ยวนี้นะ แกมแกงเคี้ยวอยู่ อืม แต่ก็อยากกินอย่างแซ่บๆเจ้าเนี่ย นี่น้ำพริกกะปิ ราดเข้าไป ราดฉ่ำๆนี่นะเจ้าเนี่ย ราดข้าวฉ่ำๆนี่นะเพื่อน กินกับหยัง ผักละนี่ ผักละ ทอดใส่ไข่ นี่นะเหมาะ อืม เผ็ดเปรี้ยว ลำเหมือนเรากินน้ำพริกกะปิแต่อะ อืม กะปิที่มันทำ เหมือนกะปิเรากินปกติเนี่ยแต่ว่ามันทำมาจากถั่ว ซื้อในแอปส้มนะเจ้า อืม เนาะ เด็ด นี่เป็นต้มกิมจิ ต้มใส่วุ้นเส้นเจ้า เนี่ย อืม เนาะ ล้ำเจ้า อารมณ์คล้ายๆอืม มันกินเขากิน ต้มยำกับบ่เชิงนะเปิดต้องไปลองดูเด้อเอากิมจิมาต้ม อืม ต้มใส่เต้าหู้ ลำเจ้าเหมาะเจ้า นี่ขนาดเจ็บเคี้ยวอะ กินได้นัก แต่เดี๋ยวนี้บอกกลัวอ้วนแล้วเจ้ามีกาแฟของตัวเก่า คุมหิวอิ่มนานบล็อกเบิร์น ลด ก็คือทุกสัดส่วนเลย ไม่ได้ช่วยเฉพาะเรื่องพุงอย่างเดียวนะจ๊ะ แขนขา หัวไหล่ กาเทศสามดอกปะลงอ่ะ ล้ำไปเปิดนี่ยุกินไปได้เลย เมื่อกี้ตักเข้าปากคำเดียวมาได้ มอง อืมวุ้นเส้นเน้นๆกับเต้าหู้ อืม เบ็ด เมื่อลองไปแยกกินกันนะเจ้า กินมังสวิรัติ กินวันพระวันเกิดก็ได้เจ้า แต่นี่เอากินข้าวพรรษากินทุกปีเนาะสามเดือน น่าจะเป็นปีที่สี่ป่ะเจ้า อืม อร่อยเด็ดไปลองอยากกินกันนะเจ้า สำหรับคลิปนี้มาแป๊บเดียว บ๊ายบายเจ้า